สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องแพนด้าป๋าปั่นนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Fortune Tiger นะครับผมแห่งโชคลาภนะครับก็พยักนะครับผมเอามาเริ่มเล่นเกมกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมเอาทุนมาแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ก็จะมาวัดใจกับเกมเกมนี้ดูนะครับว่า เกมนี้เนี่ยเขา แตกให้เรามากน้อยสักแค่ไหนนะผมก็จะมาเริ่มเล่นกันที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับผม กับ ห้าสิบ หมุนไปเลยนะวัดใจกันไปเลยนะครับมา มาเริ่มลุ้นด้วยกันนะครับว่า ห้าสิบ หมุนของเราตรงนี้เนี่ย จะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมได้เงินรางวัลมากน้อยสักเท่าไหร่เรามาลุ้นกันนะครับ พี่เสือพี่เสือเขาจะใจดีเหมือน ให้เราไหมนะครับผมอ่ะเรามาลุ้นกันนะครับ พี่เสือครับผมพี่เสือยังไงครับ พี่เสือเอ้ยสิบหมุนไปแล้วนะครับพี่เสือพี่เสือเขายังไม่ให้ผมเลยนะครับผมต้องใจเย็นๆกับพี่เขาหน่อยนะครับผมว่า ห้าสิบหมุนของเราตรงนี้เนี่ยเราจะแตกเขาจะแตกให้เราไหมนะครับผม กันนะครับผมได้แต่วายนะครับผมว่าตัวเข้าไม่มีนะเออ ต้องมาลุ้นกันนะครับผมซองมาเมื่อกี้ก็ มาแค่เสี่ยวเฉยๆนะครับผมเออ สามสิบหมุนสุดท้ายนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่เสือเขาจะเข้าให้เราไหมนะครับผมถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ ว่าเออจังหวะมันไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับผม ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองตรงนี้นะครับผมว่าพี่เสือเขาจะใจดีแจกให้เราไหม ทำเสียวครับผมทำเสียวนะเออไม่เป็นไรนะครับผม ไปมา ไรนะครับผมเหลืออีกสิบเก้าหมุนสุดท้ายนะครับผมวัดใจกับพี่เสือไปเลยนะครับผมกับเบ็ดสิบบาทห้าสิบหมุนเท่านั้นนะครับผม เออนะครับผมได้มากได้น้อยสักแค่ไหนเรามาลุ้นกันนะครับผมหรือว่าจากวันนี้เราจะเกลือนะครับผมอ่า ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาเล่นกันต่อนะครับผมมา อีกสิบหมุนสุดท้ายครับผมพี่เสือเขาจะแจกให้เราไหม พี่เสือเอ้ย พี่เสือเอ้ยพี่เสือไม่ให้ครับผมแหมพี่เสือเรา ยังไง ห้าหมุนสุดท้ายครับผม นี้นะ สามสามหมุนสุดท้ายสองหมุนสุดท้ายครับผมแหม โอ้โห จบกันไปแล้วนะครับผม เบ็ดสิบบาทห้าสิบหมุนนะครับผม วันนี้นะครับผมเสือร้องไห้นะครับผมเออ ครับ มันไม่เข้าก็คือมันไม่เข้านะครับผม ไปดันทุลังฝืนมันนะครับผมให้ปรับเปลี่ยนเวลาเล่นกันนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแพนด้าป๋าปั่นด้วยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ